ไปจวดๆเบอร์สอง
ลองลองทรงกลางลองทรงกลาง
อันนี้ผมเขาค่อนข้างหยิกแล้วก็แข็ง
เราไม่ตัดสูงเอาเบอร์สองฉาบไปก่อน
อ่าฉาบนะครับฉาบแบบฉาบปูน
ครับ ฉาบไปก่อน
ไถไถไถ
ครับ ไถไปก่อน
ครับ
ไถอย่างนี้ แล้วก็เอียงมาดูนิดนึงอย่างนี้
ครับ
ลองทรงกลางนี่ด้านด้านข้างนี่ก็ เอามาตามเบอร์สองที่ไถนี่แหละครับเนี่ยอย่างนี้
ครับ ครับไล่ตามมาเลยเนาะ
ไล่ตามมานี่คือกลางนะ
ครับลองตรงกลาง
ด้านหลังก็เช่นกันรองทรงกลางคือกึ่งกลางใบหู
ครับ
กึ่งกลางใบหูนี่ข้างนี้และข้างข้างขวาและข้างซ้าย
ครับ
แล้วก็มาดูว่า
นิดหน่อยได้ไม่เป็นไรใช่ไหมประมาณเอาแค่ประมาณ
ดูนะครับ ดูนะครับ นี่คือรองทรงกลางมันจะสำนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ไปนี้
ครับ โอเค
ดูด้านนี้ ส่วนที่มันเหลือๆนี่เราเอากรรไกรเล็มนิดหน่อย
ครับอันนี้ไถไปก่อนเนาะ
ครับไถเป็นแบบ
ไถเป็นทรงเป็นแนวมาก่อนแล้วก็ค่อยมาตกแต่ง
เป็นแนว แล้วก็ดีไซเนอร์ไปก่อนแล้วก็จับเสี้ยมตามให้มันอยู่ในในส่วนที่เราจะฉาบปูนทับ
อ่าใช่ พูด
รวมทั้งหมดเลยวิชาช่าง
วิชาช่างมารวม
ฉาบปูนต้องจับเสี้ยมก่อนถ้าไม่งั้นไม่ตรง
จับเสี้ยม จับเสี้ยมนะครับผมการตัดผมก็จะมีจับเสี้ยม
ครับ ถ้า จับเสี้ยมถ้าไปพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์ต้องไดอะแกรม
อ่ามีไดอะแกรม
ถ้าเป็นเทคโนโลยีก็ต้อง
ตอนนี้อาจารย์อ้อนมาแล้วนะครับมีไดอะแกรมมาแล้วนะครับ
ไดอะแกรมนี่คือเขียนแบบก่อน
ลูกศิษย์เขาจะบอกเลยว่าไดอะแกรมคืออะไร
ไดอะแกรมคือวางแผนการตัด วางแผนการเดินวงจรอิเล็กทรอนิกส์
อ่าอันนี้เราก็วางแผนเนาะอันนี้วางแผน
ครับ อ่าวางแผน
เป็นการวางแผน
planning ภาษาฝรั่ง
planning อีก
organize planning คือวางแผนครับ
organizer อีก
organize นี่คือองค์กรครับ
เอาองค์กร organize โอ้แปลได้หมดเลยนะครับผม
แปลได้หมดเลยครับ
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับผมท่านอบต
ผิดก็ขอโทษครับ ผิดก็ขอโทษ
ผิดก็ขอโทษถูกก็
เอาไปใช้
เอาไปใช้ถ้าผิดก็อย่าไปใช้นะครับ
ครับ นี่
บางทีก็ลืมเนาะเรียนมานานแล้วอาจารย์อ้อน
เอาลืมสิลืมสิ
ลืมมันไม่ได้ศึกษาไม่ได้คุยกับฝรั่งฝรั่งไปก็ลืมนะ
อืม คุยกับฝรั่งเขายังบอกว่าเล
ก็
labor ก็แปลว่าคนตีค้อน
อ่าอาจารย์อ้อนจริงๆมีเมียฝรั่งนะแล้วไปคุยกับฝรั่งบ่อยนะต้นฝรั่งนะครับ
เออ คุยคุยครับผมขึ้นไปเอามาทีละสองลูก
อ่าใช่มีเมียฝรั่งอยู่
ขึ้นไปก็ปึ๊ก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 
เอาอย่านอกเรื่องเอาบอกตรงนี้
ประอบประอบแล้วก็ลงมา
บอกตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วครับนี่คือเบอร์สอง
ไม่ได้บอกเขาเลยเสร็จไปแล้ว
ก็เห็นอย่างนี้ไงนี่คือบอก
อ่า
นี่ดูนะฮะเนี่ย
ครับ
ลองทรงกลางนะนี่
ลองตรงกลางอ่า
ดูวิธีหันปัตเตอร์เลียนนี่
อืม
นี่ลองทรงกลางนี่นี่ทำอย่างนี้ทางข้างข้างข้างขวาก็มาทางนี้ข้างซ้ายก็มาทางนี้
อ่า
นี่นี่
เนี่ยแล้วลองตรงกลาง
ด้านหลังก็อย่างนี้ทีนี้ก็ถอดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่ง
ทอดเลยอ่ะจัดไปเดี๋ยวทันใจ
เบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่ง
ก็ก็เช่นเดียวกันไถเหมือนเบอร์สองแต่มันมันต่ำกว่า
ไถแบบไถนาเลยไหม
ขยักขยัก
ไม่ใช่ไถนาแล้วถ้าขยักขยักเนี่ย
ถ้าขยักมันไถโยนหัวหมู
<laughs>
โยน
ไม่ใช่ไถนาแล้วครับวันนี้ไถแบบนี้เลยขยักขยอกขยักขยอกขยัก
นี่ขยัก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 เออขยกขยักนี่ด้านด้านตรงขมับทำอย่างนี้
การขยอกขยักนี่ถ้าคนขับรถได้ก็ทำได้ใช่ไหมอาจารย์เป็นการเลี้ยงแบบเลี้ยงพวงมาลัย
เขาเรียก เขาเรียกเลี้ยงพวงมาลัย
อืม
พวงมาลัยที่เราขับไปน่ะเราไม่ให้มันตกตะลุกอ่ะเราก็ต้องจึ๊ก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 
ก็เลี้ยงพวงมาลัยอย่างนั้นเด็กที่ขายพวงมาลัยมันก็เลี้ยงได้เดี๋ยวอาจารย์
อันนั้นมันเลี้ยงตัวมันเอง
คนละอย่างอีกเนาะ
มันคนละอย่างกันครับ
เออมันหลายอย่างมีพวงมาลัยอย่างนั้นอีก
ตลุกสมัยนี้เขาไม่รู้แล้ว
รู้
หลุมหลุม
เออหลุม
หลุมมันมีหลุมดำเนี่ย
เออไอหลุมน่ะมันโอ้หลุมมันใหญ่ตะลุกมันนิดเดียว
นะครับ อันนี้เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมา
นี่มาดูตั้งหลังนี่ก็เหมือนกันดูดูนะฮะลงทรงกลางต้องไถด้วยเบอร์หนึ่ง
เล็มเล็มนะครับเล็ม
ทำให้นวลกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืน
มาแต่งด้านล่างเลยนะครับ อ่า ครับ
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนครับท่องจำไว้
ท่องไปอย่างนี้เลยนะ ท่องไปอย่างนี้เลย
ท่องเอาไว้เลยถ้าไม่ถ้าเราขาวนวลไม่ได้เราก็ทำให้มันนวลให้ได้มันจะดำตลอด
อ่า อ๋อท่องไปอย่างนี้เลย
ขาวนวลดำกลมกลืนท่องจำไว้นี่ ถ้าขาวนวลเป็นขั้นบันไดไม่ได้ ผิด นี่
เออเริ่มสวยแล้ว
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืน
สวยแล้วเมื่อกี้ยังมีสีดำ
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนท่องจำไว้
ท่องท่องเอาไว้
เพราะผมคนเราไม่เหมือนกันบางคนเขาหันขึ้นหันลง
ครับ
ถ้าหันลงเราก็สวนลง
ครับ
หันขึ้นเราก็เขวาขึ้น
อันนี้เขาเขาเป็นเหมือนหยักโศกหน่อยๆเนาะแล้วแข็งผมก็แข็ง
จ้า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 ตัดยากตัดยากทรงนี้ถ้าอาจารย์ไหนติติงมาผมทรงนี้ถ้าไม่ชำนาญการจริงก็จะเป็นทรงแหว่งแหว่ง
อืม
เพราะผมมันหันหันขอดขอด
ถ้าคนฝึกใหม่ๆนี้จะแหว่งถ้าอาจารย์สมัยอาจารย์อ้อนฝึกใหม่ๆแหว่งไหมครับ
แหว่งเหมือนกัน
เคยแหว่งเนาะสมัยก่อนใครฝึกใหม่ก็แหว่งอยู่แล้ว
ครับแหว่งโอ้โห แหว่งจนขนาดอาจารย์บอกว่าตัดผมหัวกลวยก็มีอาจารย์ด่า
อาจารย์ของอาจารย์อ้อนอีกทีบอกอย่างนั้นเลยใช่ไหม
บอกเลยสมัยอาจารย์ตัด
ครับ
โอ้ยตัดผมหัวกลวยอย่างนี้ใครก็ตัดได้ พอเวลาตัดมันนั่งเมากลวยไปกลวยมาไงเขาเรียกตัดผมหัวกลวย
เออ อ๋อมันโยกใช่ไหมหัวกลวยใช่ไหม
ไม่ใช่หัวกลวยนะเข้าใจผิด
อ่าหัวกลวยหัวกลวย
หัวกลวยหัวกลวยไปกลวยมา
อืม กลวยเออหัวกลวย เออเออเออไอเราก็ได้ยินเป็นหัวควยอะไรจะหาว่าไปด่ากัน
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เขานั่งหลับ
เขาไม่ได้ด่ากันนะครับอาจารย์อ้อนนี่เป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะไม่มีการด่ากันนะครับผม
เขานั่งหลับไง ไม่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 
เราไม่ด่าเนาะ
ครับนี่เราดูฝั่งนี้ครับเข้าเรื่อง
เอาเข้าเรื่องอย่านอกเรื่องนะอาจารย์อ้อน
นี่ ไม่นอกเรื่องครับนี่ดูนะครับ
ผมจะพานอกเรื่องเลยผมก็ขอโทษนะครับอาจารย์อ้อน
นี่เห็นไหมครับ
ครับ
พอมาเป็นรองทรงกลางแล้วตอนนี้รู้สึกว่านวลกลมกลืนนวลกลมกลืนรอบหัวเอาหวีมาเก็บด้านข้าง
อ่ะหวีมา จัดไป ถอดเลยใช่ไหมนี่ไม่มีไม่มีเบอร์แล้วนะ
ไม่มีใช้หวี
ไม่มีเบอร์แล้วนะครับ
บังคับด้วยฝีมือ
ครับ
บังคับให้เข้ากัน
ให้ลูกศิษย์ฝึกนะครับฝึกทำตามตรงนี้
นี่ใช้หวีใช้
เราก็เล็มเราก็เล็ม
ใช้หวีอีโต้นะเพราะมันมีแบบแล้วไง
ครับหวีโต้จะเป็นหวีเล็กได้ไหมหรือมันจะยาก
ได้หวีเล็กก็ได้เหมือนกัน
หวีเล็กก็ได้หวีโต้ก็ได้
เอ่อ หวีอีโต้นี่คือหวีใหญ่
อืม
เห็นไหมครับเราเก็บง่ายมันเต็มหน้าดีมันได้เยอะมันตัดได้ทีละเยอะๆถ้าเอาหวีเล็กมันได้ทีละนิด
อืม อืมมันง่ายตรงนี้เนาะมันง่ายตรงนี้เราจะได้เก็บ
นี่ ทำมันง่ายตรงนี้ที่เอาหวีใหญ่
เราจะได้เก็บ
มันได้เก็บไวเก็บเร็วแล้วก็ไปทีเยอะๆ
อืม ครับ พิมพ์พิมพ์ติดตามให้หน่อยเด้อ ออ้อนกันงา
อ้อนจุดอ้อน
ออ้อนอ้อนจุดกันงาช่างหล่อออ้อนกันงาก็เห็นแล้วแหละ
ครับผม เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ ตามได้เลยพิกัดอยู่ตรงไหนตามได้เลย
แล้วเวลาสับตะไคร้ก็สับให้ทีๆหน่อย
สับตะไคร้นะครับสับตะไคร้
เข้าใจคำว่าสับตะไคร้ไหม ถ้าไม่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 เข้าใจก็
ไม่ใช่สับสับตะไคร้นะครับสับตะไคร้
เออ สับของอาจารย์อ้อนเนี่ยมันฉีกแนวไปทั่ว
ครับ อาจารย์อาจารย์อ้อนเป็นคนยุคนู้นแต่มาอยู่ยุคนี้เนาะ
สับตะไคร้นี่ก็แปลว่าห้ามให้ฝนตก
ติดต่อกับยุคนี้
เอา
อันนั้นเรียกปักตะไคร้ ปักตะไคร้
เออเรามันสับตะไคร้
เออสับตะไคร้เอาบอกตรงนี้บอกตรงนี้
ตรงนี้นิดนึงดูนะฮะ
เล็มนะเราก็ดูเอาใช่ไหมนี่ดูตามสายตาใช่ไหม
ลองมายืนมองดูว่าตรงนี้มันจะมีเหลี่ยมอยู่นิดนึงเห็นไหมครับเนี่ย
อ่าโอเคมีเหลี่ยมอยู่เห็นเหลี่ยม
เห็นไหมเออเราก็จะเราก็จะเอา
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยอาจารย์ต้องดูทั้งสองฝั่ง
ครับนั่นแหละครับเราก็ต้องดูให้มันให้มันเท่าๆกันอย่างนี้นี่
ดูทั้งสองฝั่งเลยมีเหลี่ยมอยู่แล้วก็ลบเหลี่ยมไป
อ่าวิธีดูดูเหลี่ยมมันอ่ารูปเหลี่ยม จอนนี่เอาไว้ก่อนเพื่อทำให้เขาเอาจอนยาวใช่ไหมล่ะ
อืม โอ้ยากตรงเหลี่ยมนี้เนาะ
ยากไหมยากตรงเหลี่ยมนี่ครับ
ยากตรงเหลี่ยมฝั่งโน้นอาจารย์อ่าอ่าเหลี่ยมนี้อีกเราต้องลบลบเหลี่ยม
เดี๋ยวดูตรงนี้ก็เหลี่ยมนี่เห็นไหม ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลบเหลี่ยมให้ดู ดูนะฮะ
อ่านี่เหลี่ยมนี้อีก
ลบเหลี่ยม
จะยาก
ยากตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เรื่องเหลี่ยม
บริเวณนี้เรามองดูอย่างนี้โอ้หน้าตาคุณนี่หล่อมากแม่คุณคงสวยนะเราก็ต้องชมแขกด้วย
ครับ ครับ ใช่ต้องชมนะไม่ชมไม่ได้
แม่สวยเราเลิกกับพ่อหรือยังแม่เลิกกับพ่อหรือยัง นอกเรื่องนี้แล้วไม่ใช่นอกก็ถามเรื่องจริงถ้าเลิกแล้วช่างจะได้มีความรู้สึกดีขึ้น
เนี่ยพูดนอกเรื่อง อ่านั่นแหละช่างนี่เป็นอย่างนี้เลยครับอันนี้ช่างเขาเถอะนะครับ
ถูกแล้ว
<laughs> ช่างเขาเถอะ ช่างนี่เป็นอะไรนะผมว่าเป็นหัวพญานาคหัวงูอะไรหัวอะไร
ทำให้เขายิ้มมั่งเขาหน้าเขาตีเรียกทำให้เขา ทำให้แขกเขายิ้มมั่ง
<laughs> ทำให้ยิ้มอ่าโอเคทำให้ยิ้ม
ทำให้แขกเขายิ้มมั่งโอ้ ว่างูเห่า
การตัดผมก็จะมีการพูดคุยนะต้องมีวาจาที่ดี
มีพูดคุย ถ้าเขานั่งขึมอย่างนี้มันไม่สวย
พูดไม่ดีไม่ได้นะครับต้องพูดจาให้ดีลูกค้าจะได้ชอบ
ทีนี้พอ
บางทีลูกค้าหมั่นไส้เขาไม่อยากมาตัดอีกใช่ไหมล่ะ
คอยดูนะคอยดูนะทีนี้นะ
อ่าอ่าอ่าลบเหลี่ยมแล้วใช่ไหม
หลังจากเราตัดเสร็จเราก็มาตีเส้น
ตีเส้น
ดูนี่มาดูนี่
เอาอะไรตีเส้น
นี่ครับ
เอาตัวนี้ตีเส้นอ่าจัดไป
ทำให้มันเป็นรูปสวยๆเห็นไหมครับเส้นมันไม่สวย
ครับ ครับ
เราก็ตะแคงข้างวืด
ครับ
เห็นไหมครับตรงนี้ก็ตีเส้นก่อนมีดโกนจะลง เขาเรียกวางแผนไดอะแกรมนั่นแหละ
อืม ครับ
วางแผนก่อนจะเอามีดโกนมากัน เห็นไหมครับ
ครับ
นี่วางแผนมัน
ครับ
แล้วก็มากึบนี่ตุดสุดกึบตรงนี้ก็บอกแล้วว่าสามเหลี่ยมอะ
ครับ
ทำให้ได้นี่อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่เราดูมุมฉากมันเห็นไหม
ครับ
ปึ๊บปึ๊บมันจะได้ฉากพอดี เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งหลัง
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวยูมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นรูปไข่มันจะเป็นอย่างนี้แต่เรา
อืม
เราเอาให้เป็นรูปไข่
อ่าเราทำรูปไข่เนาะเราทำรูปไข่อันนี้เราทำรูปไข่
ดูนะครับ ครับเราทำรูปไข่
อ่าอันนี้รูปไข่
ทำรูปไข่เห็นไหมครับ รูปไข่ตั้งที่ว่าไม่แหลมมากไม่ไม่ไม่โค้งมาก
ครับ ครับ ครับ
ครับ
<laughs> เอา
ไม่เป็นไรสวัสดีครับ
มาตัดได้ป่ะมา
มา ลำเลิกเบิกกระเชอ
<laughs>
มาลำเลิกเบิกกระเชอ
มาลำเลิกไปก็เจอ
เออว่าจะ
เออ
ถ่ายทำวันนั้นวันนี้ก็ไม่มีแขกมา งาน วันนี้ถ่ายได้วันนี้ถ่ายได้คุณวันครับ
วันนี้ถ่ายวันนี้เลย
ขอเพลงมาประกอบสักเพลงดูขอเพลงมาประกอบสักเพลง ขอเพลงมาประกอบสักเพลงหน่อย เดี๋ยวมันมีเพลงเพลงมันอย่างดีเลย เพลงขอได้ตามใจชอบเลย
เพลงประกอบนะครับเพลงประกอบ
เออมันมีของมัน เพลงนัดมันไว้แล้วมันมันมาพิษนัดมันเครียดใหญ่ ขอเพลงประกอบสักเพลงเอาเพลงที่ใหม่ๆล่าสุด
<laughs> อ่ามีเพลงประกอบด้วยอ่า
เอาเพลง ของวันชัยชื่อเพลงอะไรนะที่อยู่ใน YouTube อ่ะมีไหม
แอบรักแอบไลค์
เออเอาเพลงแอบรักแอบไลค์มาฟังสักเพลงดู แอบรักแอบไลค์ใน YouTube ขอมาเพลงนั้นแหละชอบที่สุด ทีนี้ถ้าเราดูว่ามันดำอย่างนี้ดำอย่างนี้เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บซ้ำอีกเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บซ้ำอีก
ครับ เอาเบอร์หนึ่งมา อ่าโอเค
เอาเบอร์หนึ่งมันนวลกลมกลืนดูนะฮะ
ครับเก็บสามเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ครับนั่นแหละงูดินเล็กคอนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละครับ
แอบรักแอบไลค์มาฟังสักเพลงดูอยากฟัง
<laughs>
กูเป็นคนโคราชแม่มึงกินมาเถียงไอ้กู
เพลงของอาจารย์อ้อนมีนะโคราชบ้านเอง เออ เออโคราชบ้านเอง
มาเอามาฟังหน่อยสิ เดี๋ยวมาถือมาใกล้ๆถือมาใกล้
เอ้าเอ้าอาจารย์อ้อนเอ้าโอ้ยแอบรักแอบไลค์ของอาจารย์อ้อนกันงาอ้าววางเลยครับ เย่เย่ สนุกสนานไปกับอาจารย์อ้อนกันงานะครับจะตัดผมไม่ส่งไหมครับตอนนี้
เสียง
<laughs> โอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะโอเคเสร็จรอดตัวไป
นี่ดูนะฮะมันเสร็จแล้วนี่ดูสรุป
รอดตัว
สรุปเลยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะเนี่ย
สรุปเลยนะครับทรงนี้
นายแบบนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะทำต่อให้สวัสดีครับสวัสดี
อ่าเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับนายแบบและอาจารย์อ้อนกันงา
เรียบร้อยครับสวัสดีครับ